ถ้าผมถือป้ายนี้แล้วด้านหลังของผมน่าจะต้องมีเจ้าของนี่แหละครับขอ1คนในคลิปนี้นะมาจองมาจัดไฟแนนซ์นะครับรู้ผลอนุมัติภายในไม่ถึง3วันอ่ะมาดูดีกว่าตัวนี้คือ Ford Everest นะครับซึ่งบอกเลยนะเป็นตัว Titanium Plus ด้วยนะครับก็คือตัวที่มันอยู่บนสุดนะครับพวกออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆนะโฉมหน้าตัวนี้เป็นโฉมปี 2019 นะครับไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งนะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าก็จะเป็นชุดแต่งนะครับโลโก้นี้เป็นชุดแต่งหมดเลยนะครับมูลค่ารวมๆของชุดแต่งเนี่ยมันก็จะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็พวกนี้เซ็นเซอร์นะครับอันนี้ของเดิมจากโรงงานมีทั้งหมด6จุดนะครับด้านหน้ามาดูตรงล้อแม็กนะครับซึ่งล้อตัวนี้เป็นล้อของ Ford โดยตรงนะครับยางเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ปี 2025 ยางเนี่ยบวกลบกันอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับมีถึงหมื่นปลายๆด้วยซ้ำนะครับเพราะตัวนี้เป็นขอบ 20 ตรงสเปคนะครับแต่ว่าคันนี้เป็น PPV เนาะแต่ว่ายางเนี่ยมันจะเป็น SUV นะครับราคาออกห้างเนี่ยมีเป็นล้านครับแล้วบอกเลยว่าพอมามือสองเนี่ยราคาไม่ถึงล้านด้วยซ้ำไม่ถึง 900,000 ไม่ถึง 800,000 นะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษในใจผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะเดี๋ยวผู้ชมไปซะก่อนนะคันนี้เลขไมล์แท้นะครับ 190,000 กว่าโลนะครับอันนี้ผมขายไมล์แท้นะผมบอกเลยทุกคันในร้านนะครับจะเป็นไมล์แท้เอามาไมล์แค่ไหนนะครับก็คือประมาณนั้นเลยนะครับไม่มีกอบกอไมล์ 100% นะครับหากพบเจอเดี๋ยวยินดีจ่าย100,000อ่ะมาดูครับหน้าจอตัวนี้เห็นไหมครับมีเครื่องเสียงที่ปรับอากาศนะครับที่ปรับอากาศนี่น่าสนใจมากนะพอเวลากดมาปุ๊บเราสามารถเร่งได้เลยเห็นไหมเนี่ยทัชสกรีนดูดิมันล้ำมากๆเลยแล้วก็โทรศัพท์นี่เห็นไหมครับมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับหรือว่าใครชอบหลงทางนี่กด Navigator นะครับได้เลยนะมันจะมีช่องทางนะครับเราเลือกได้เลยแต่ว่ามันจะไม่เหมือนในพวก Google Map นะครับมันจะเป็นพวกปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆนานานะจริงๆเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับโอเคมาดูต่อไปครับเรื่องของระบบแอร์นะครับง่ายนิดเดียวคือ auto เห็นไหมครับมี auto อีกแล้วนะครับ AC กดเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็เย็นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปรับตรงหน้าจอง่ายนิดเดียวเลยมี4x4 โลนะครับเราสามารถกดได้เลยนะตัวเนี้ยนะครับตั้งได้เลยแล้วก็พื้นผิวสภาพอากาศนะครับกดได้เลยนะฟังก์ชันเยอะมากแล้วก็เกียร์นี้ auto ค่ะแล้วดูบึกบึนแข็งแรงดีด้วยนะแล้วก็ด้านบนนะครับไฮไลท์ของคันนี้เลยก็คือเป็นตัวซันรูฟนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตปิดก่อนละกันเนาะนี่ครับมันสามารถเปิด moonroof ได้แล้วก็ซันรูฟได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเบาะนะครับเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยโอ้โหท็อปขนาดนี้ราคาไม่ถึง 800,000 จริงเดไม่ถึงครับเดี๋ยวผมมีราคาในใจด้วยนะบอกเลยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับขอบ 20 แต่พวงมาลัยอย่างเบาเลยเพื่อนๆนะแต่ว่าทางร้านเนี่ยมีการแบบฟื้นฟูเรื่องของเบาะด้วยนะแล้วก็มีการขัดสปาเรื่องของความสะอาดในรถเนี่ยโอเคทำให้เอี่ยมเลยอ่ะเพื่อนๆครับมาดูฟังก์ชันด้านหลังกันนิดนึงนะครับตัวนี้เห็นไหมในเมื่อเพื่อนๆร้อนใช่ไหมก็สามารถปรับพัดลมได้เลยนะครับแล้วก็โหมดต่างๆนะครับสามารถปรับได้หรือว่าใครเล่นโทรศัพท์อยู่ AC 230 โวลต์ครับ150 วัตต์ได้เลยนะครับอันนี้คือไฟบ้านนะแล้วก็ DC 12 โวลต์ครับเสียบเข้าไปแล้วก็เล่นโทรศัพท์ได้อีกนะครับแต่แนะนำนะถ้านั่งคันนี้ผมรับประกันได้เลยว่าโอ้โหน่าจะมีหลับอ่ะเนาะเบาะนุ่มสบายแอร์เย็นโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูหลังสุดนะครับอย่างที่ว่ากันนะครับชุดแต่งที่ผมบอกว่าราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยไม่ใช่แค่ด้านหน้านะมันรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับพวกฝาครอบเรื่องของตัวไฟนะครับแล้วก็ดูนี่สินี่ครับระบบไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับก็จะมีพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าด้านหลังก็จะเป็นแบบที่เปิดไฟฟ้านะครับรวมถึง2ปุ่มนี้ด้วยนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับมาฮะถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับตัวนี้ 799,000 ไม่ขายครับ 789,000 ไม่ขายครับ 778,000 ยังไม่ขาย 769,000 ยังไม่ขาย 759,000 ขายครับราคานี้เอาไปเลยฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับก่อนส่งมอบผมมีการเปลี่ยนเรื่องของของเหลวให้นะครับน้ำมันเครื่องรวมถึงไส้กรองกรองอากาศนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยลูกยางนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเปลี่ยนให้ไปเลยนะครับราคานี้เพื่อนๆว่าไงครับ 759,000 ขอราคานี้ให้ผมหน่อยนะยางปี 2025 ครับอุปกรณ์แบบนี้นะครับมือ 1 ล้านกว่ามือ 2 แค่นี้เองจบครับรถอยู่ที่ลำลูกกาติดเส้นใหม่จังหวัดปทุมธานีใครสนใจอย่าลืม กดคอมเมนต์ได้นะเจอกันใหม่ครับ